ครับ สวัสดีครับ ผม ครับผม หนุ่มโรจน์ฟิชชิ่งครับผม
นี่ครับ
มาเมื่อวานนะครับผม ตัวเล็กแต่ใจใหญ่ครับ
เจิม
เนี่ยก็งาม
ว่าจะเอามาเจิม
อันนี้ก็งาม ครับผม เอามาเจิมครับ นำรอพังรอห้วย เช้าอยู่อยู่ครับ
นี่ไฟนี่แม่นนี่ ของแท้นี่
สายอันนี้พร้อมนะครับเด้อ
โอ้ เพิ่นว่าสายใหม่พร้อม แบรนด์ฟิชคิงนะครับเนาะ
ผม สายเป็นสายกลมนะครับ
สายกลมนุ่มมากครับ
นี่
มาตีลื่น
ฟังเสียงสวบดังบึ้มๆ อยู่ครับ
เพิ่นว่าบึ้มๆ ดัง
จะเอาอยู่บ่ เดี๋ยวเลยดูกันครับผม
สายใหม่พร้อมนี่
ครับผม เดี๋ยวติดตามมาเรื่อยๆ ครับ
ว่าท่านเจิมจักอย่างหั่นนะ
เดี๋ยวสิลองเจิมมันก่อน ลองห้วย มันสิหมานบ่
โอ้ สวยงามเนาะครับเนาะ สวยงาม สวยงาม
งามแฮง
อ่ะ เพิ่นว่าสิเจิมมึง เพิ่นสิใส่มึง เฮ้ย ตาม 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 มีแม่หมานครับ มีแม่หมาน
โทษ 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 โทษ
โอ้ ของค่ายพยัคฆ์ทั้งเหยื่อทั้งรอกเนาะครับเนาะ
โอ้
แม่หมานดี
ฝันบ่วะ แม่ลองมึงบ่ มาดู
โอ้ เพิ่นว่าฝัน ใส่ไปแล้ว
โอ้ย มันฆ่าอุ้ม
โอ้ รอบนี้มัน รอบนี้
เขาเป้าบ่ได้
บ่เข้าเป้าเดิมปานใดนะ มันโดดลงไปพุ้น ไปคนละข้างนะครับเนาะ เอา เอา กัด กัดอยู่ บ่อยู่อีกครับผม วู้ นู่น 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 ชะโด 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 ไปเบิ่ง เบิ่งตัวเล็กตัว เบิ่งตัว ไปแล้วครับ ตัวเล็กไปแล้วครับ ไปแล้วครับผม ซับ อยู่ไหม
เฮ้ยครับ หลุดก่อนครับ
โอ้ย โอ้ย ครับ มา
แล้วก็ไป
โอ้ย
อะไรอะ
อะไรวะ
โอ้ยครับ
มันสวบเนาะครับน้อง พุ่น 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 สะดูนะครับ มันขึ้นตะขอนนั่นแหละครับ เพิ่นตีมันจิบอยู่ แต่ว่ามันบ่กัดหั้นนะ มันเมินอยู่
แม่หมานนะครับ เดี๋ยวนี้ โอ้ หมานแฮงนะครับ ลื่น
หมานแฮงครับ ลื่น
ลื่นดีขนาดนะครับ
ลื่น เนี่ย เบิ่ง เบิ่ง
เนี่ยหมุนครับ มันหมุนเรื่อยๆ นะครับ เบิ่ง เบิ่ง นะครับ หมุนดีแท้ๆ ครับ
นั่นๆๆ
ครับผมครับ
บ่ต้องถามนะครับเนาะ เรื่องหมานเนาะครับ
ปลานะครับ เราสิหมานบ่
เพิ่นว่าส้มเบิ่ง ส้มเบิ่ง หัน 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 หัน
โอ้ย
โอ้ย อยากเจิมขนาดครับเดี๋ยวนี้
บ่ได้ปลาก็ดีใจครับ ตีไปแล้วมันการโดดมันมีโอกาส
เออ บ่ได้ปลาก็โอเคแล้วครับ
อุ้ย นี่นะตัวเล็กครับ อย่าประมาทครับ แม่หมานแบบนี้มีโอกาสได้ต้มนะครับมีโอกาสได้ต้ม
ครับผม นี่ครับ เหยื่อ เหยื่อ เหยื่อของดีด้วย
ค่าย
เหยื่อของดีด้วยครับผม ค่ายพยัคฆ์ ตัวนี้ทำสีใหม่ครับ ตัวนี้ทำสีใหม่ เป็นออก
ครับผม
ออกสีปีนี้ ปีนี้ ออกสีปีนี้
บ่งามตะคันนะครับผม
บ่งามตะคันครับผม เดี๋ยวเอามาให้
สั่งมาอีกจากแบรนด์ฟิชคิงครับ
ครับผม มันจะเหนียว เหนียว
เพิ่นมีคันให้อยู่ดอก
7 โลยก
แต่ว่าผมเข้าไปดูแต่บ่ทันเห็นคันออกมานะครับ เป็นคันตันนะครับผม เดี๋ยว
เป็นคันตัน
แบบ โอ้โห
สุดยอด มัน เดี๋ยวต้องเข้าไปทางอันนั้นเพิ่นเนาะครับเนาะ
แม่น
ทางเฟซบุ๊กเพิ่นเนาะครับเนาะ มันจังสิเห็นเนาะ
หลอกตาหรือเปล่า
เอ้า กัดอีกแล้ว สับอยู่ไหม